พี่ต้อมคนเห็นน่านนะครับ แม่มาทีไรผมก็ชอบนะที่นี่นะ นี่เป็นฟาร์มวัวในฝันเลยครับถ้าเป็นช่วงหน้าฝนพี่เขาก็จะทำนาเนี่ยพื้นที่กว้างขวางมากหน้าแล้งก็จะ ขึงรั้วไฟฟ้านะครับแล้วก็ ปล่อยวัวไว้ข้างในไม่ทำ ผมอยู่ที่ฟาร์มของทางพี่ผู้ใหญ่สิทธิชัยบ้านยอด ตำบลยอดอำเภอสองแควจังหวัดน่านนะครับนี่แบบนี้ พอดีว่าพี่เขาจะจะขายวัวยกฝูงด้วยทุกท่าน แม่ใหญ่ๆแบบเนี้ย มีอยู่สี่แม่นะครับมีแม่หนึ่งเลี้ยงลูกด้วย นะฮะ ก็ เห็นพี่เขาบอกราคาผมแล้วมันน่าสนใจมากแม่ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับแล้วก็มีพวกวัวเล็กอยู่หลายตัว พี่ทั้งหมดมันกี่ตัวนะพี่ เก้าตัว เก้าตัวนะครับ นี่ มีไทยกลางมีเมือง
เล่
แล้วก็มีเล่คู่แม่ลูกคู่นี้เป็นไฮไลท์ของของฟาร์มพี่เขาเลยคู่แม่ลูกลูกตัวตัวผู้เหรอพี่
ครับลูก
คู่แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับนี่กระทุ้งนมแม่อยู่นี่นะ
ทอดเลยบอก นั้นเดียว
แม่นี้ประมาณเมตรสามสิบเป็น เนี่ยฮะเอาทุกท่านอาจจะ เราถ่ายกันอยู่กลางทุ่งนะครับถ้าไม่ ขลุกขลักหน่อยก็ต้องขออภัยเนี่ยมีเมืองเมืองแบบนี้ อ่ามี มีแม่ใหญ่ๆแบบนี้ฮะไทยกลางเนี่ย แล้วก็มีคู่เล่ พี่เก้าตัวนี้รวมตัวเล็กด้วยเหรอ
ครับ
เก้าตัวนี้รวมรวมตัวเล็กเจ้าที่กำลังกระทุ้งนมแม่อยู่นั่นนะครับ อืม เอาเนี่ยทุกท่านดูสิ พอดีถ่ายกันอยู่กลางทุ่งเลย นี่คู่นี้ไฮไลท์เลยครับคู่นี้เป็นไฮไลท์เลย อ่าพี่ผู้ใหญ่ถ้าเฉพาะคู่นี้พี่เอาเท่าไหร่เนี่ยเฉพาะคู่นี้เลยอ่ะ
มาถึงสองหมื่นเก้าเนาะ
หมื่นกว่าบาททุกท่านหมื่นกว่าบาทเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ผู้ใหญ่ไว้นะครับ วัวทั้งหมดเนี่ยนะฮะข้างหลังโอ้โหสวยกว่าวัวก็วิวข้างหลังเนี่ย แม่ฟาร์มวัวในฝันเลย ข้างหลังเรานี่คือดอยจิครับหนึ่งในสามยอดดอยของเมืองน่านนะครับ <laughs> ร่วมกับดอยภูคาแล้วก็ดอยเสมอดาวอีกนะ พี่ผู้ใหญ่วัวอยู่ในทุ่งทั้งหมดเก้าตัวเนี่ยพี่จะเอาเท่าไหร่ เก้าตัว รวมคู่เล่เมื่อกี้ด้วย
ห้องเจ็ดหมื่นห้าครับ
ราคาร้องเลย
ครับ
พระเจ้าช่วยไหมทุกท่านนะ วัวมีแม่ใหญ่ๆนู่นเล็มหญ้าอยู่ ไกลสุดสองแม่นะครับรวมแม่นี้ด้วยนะครับ เอ่อ เอ่อ พี่เขาร้องเจ็ดหมื่นห้าพอดีว่าถ่ายกันอยู่ในใน ก็ดีเหมือนกันได้เห็นวิวสวยๆรวมแม่เล่เลือดดีๆแม่นี้ด้วยนะครับ พี่แม่นี้มาอยู่กับพี่ตั้งแต่กี่ กี่ลูกแล้วแม่เนี้ย
สี่ลูกแล้วครับ
โอ้แม่นี้มาอยู่กับพี่เขานี่สี่ลูกแล้วครับลูกนี้ลูกที่สี่ยังสมบูรณ์อยู่เลยฮะ ลูกน้อยได้ได้กี่วันนะลูกมันเกิดกี่วันละ
ใน เก็บเดือนแล้วก็ครับ
เกือบเดือนแล้วเนาะ วัวเก้าตัวก็มีทั้งลูกผสมแม่ใหญ่ๆสี่แม่แล้วก็มีวัวเล็กวัวไทยเมืองนั่นนะฮะทุกท่านนะ
เป็นพุ่มเป็นงัวเป็นไง
อ่ามีวัวเฟรมใหญ่เลยสามแม่นะครับนู่นนะ พี่เขาจะเอาเก้าตัวเจ็ดหมื่นห้าดูราคาวัววัวยุคนี้สิครับมันเป็นไปได้ไงเนี่ย แม่ชอบบรรยากาศข้างหลังจัง พี่ราคานี้ให้ต่ออีกเหรอเจ็ดหมื่นห้าเนี่ย
ครับ
วัวอยู่บ้านยอดตำบลยอดอำเภอสองแควจังหวัดน่านนะครับผมพอดีว่าผมมาธุระแถบนี้ฮะแล้วก็เลย มีโอกาสก็เลยมา <laughs> ถ่ายวัวพี่เขาก็เปิดราคาพอดีทุกท่านอาจจะคุกคักหน่อย แม่สวยทั้งวัวสวยทั้งวิวเนี่ย เนี่ยเนี่ยแม่ที่เดินมาหาเราดูสิเป็นวัวลูกผสมอย่างจำอืม พี่ ขายวัวชุดนี้สมมุติว่าได้ขายขายออกไปหมดแล้วเนี่ย ยังจะเลี้ยงอยู่ไหมวัวเนี่ยถามจริงไง
อาจจะรอรอดูก่อนครับ ยังไม่แน่ใจ
ตั้งแต่ราคาตกลงมาเนี่ยสามปีที่ผ่านมาผมถามไม่อ้อมค้อมนะพี่ขาดทุนกี่บาทนะ
อ่า ขาดแต่มันมีกำไรเนาะมันมันเลี้ยงฟรีครับ
อ๋อก็คือไม่ขาด
ครับ
ไม่ขาดเป็นตัวเงินแต่ว่าไม่ได้อะไร
ครับ ไม่ได้อะไรเลย
สามสี่ปีที่ผ่านมาคือ
ครับ
เราเราทิ้งเหงื่อไปเฉยๆอืม
ครับ แย่ไป
ควายยังมีไหมควาย
ควายมีอยู่
พอดีพี่ผู้ใหญ่สิทธิชัยนี่ท่านเป็นผู้ที่มีพื้นที่กว้างขวางนะครับทุกท่านมีพื้นที่กว้างขวางมากก็ เอ่อ มีทั้งวัวทั้งควายแต่ควายอยู่อีกที่หนึ่ง ถ้าถ้าขายชุดนี้หมดแล้วก็อาจจะต้องพักก่อนเลยสำหรับวัว
จะเลี้ยงควายเลี้ยงเลี้ยงมะปู
อ๋อจะซื้อพวกงัวไทยเมือง
ครับไทยเมืองตัว
งัวเมืองน้อยตัวผู้มาเลี้ยงแล้วก็ขายเป็นล็อตๆไป
ครับ
เอ่อเมื่อกี้ทุกท่านคุยกันว่าจุดพลาดจุดพลาดของเกษตรกรเราในภาคเหนือตอนบนเนี่ยจุดหนึ่งก็คือว่าในช่วง สามสี่ ปีเราไปโดดใส่ชาโลเล่กันซะเยอะเนาะ เราไปโดดใส่ชาโลเล่แล้วก็ ชาโลเล่ มีมีตัวหนึ่งพี่เคยซื้อชาโลเล่แพงๆตัวตัวเท่าไหร่นะตัวตัวนั้นอะ
ซื้อมากูไม่ลูกเออซื้อมาปู้นั่นสี่หมื่นเอ็ดครับ
เคยซื้อชาโลเล่ตัวหนึ่งมาสี่หมื่นเอ็ดเลี้ยงอยู่กี่ปี
สองปี
เลี้ยงสองปีขายได้เท่าไหร่
สองหมื่นกว่า
กว่าเท่าไหร่พี่
สองหมื่นหก
โอ้โหซื้อมาสี่หมื่นเอ็ดเลี้ยงสองปีขายตอนขายนะครับอันนี้ผมก็เห็นนะพี่เขาพี่เขาบรรทุกรถไปขายนะครับขายได้สองหมื่นหก ยับเยินเนาะ
ยับเยิน
ให้กำลังใจนะพี่อย่าเพิ่งท้อมันโดนทุกคนนะฮะนี่เรื่องจริงฮะไม่ต้องมาอวยกันเลยวงการวัวนี่ขาดทุน ขาดทุนเรื่องจริงแต่ว่าเก้าตัวนี้นะครับรวมทั้งคู่แม่ลูกนี้เอาละทุกท่านเห็น ของสวยๆเนี่ยดูฮะเล่เลือดระดับนี้พี่เขาก็บอกเลยว่า
ซื้อมาห้า ห้าหมื่นห้า
ลูกเนี่ยคือลูกที่สี่ของพี่เขา
ซื้อคู่แม่ลูกมาแม่นี่เคยซื้อมาห้าหมื่นห้า
แม่นี้นะ
อืม
ตอนนั้นพี่เขาเคยซื้อแม่แต่ว่ามันเป็นคู่แม่ลูกนะครับลูกเขาก็ขายไปแล้วล่ะเคยซื้อมาห้าหมื่นห้า แต่ถ้าทุกท่านจะเอาเฉพาะคู่แม่ลูกคู่นี้นะครับจะเอาเฉพาะคู่แม่ลูกคู่นี้พี่เขาบอกว่าหมื่นกว่าบาท ก็เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้หมื่นเท่าไหร่ก็ลองโทรถามพี่เขาก็คงจะ เนี่ยแจ่มอยู่ทุกท่านลูกสมบูรณ์ดี
เรียบร้อย
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แจ่มจริงๆแจ่มจริงนะลูกตัวผู้นะทุกท่านนะลูกประมาณยังไม่ถึงเดือนนะครับเกือบเดือนแล้ว อ๋อนี่ฮะ รายงานกันสดๆกลางทุ่งนากลางฟาร์มพี่ผู้ใหญ่สิทธิชัยบ้านยอดตำบลยอดอำเภอสองแควจังหวัดน่านนะครับท่านใดสนใจ โทรหาพี่เขาก่อนนะครับ คือพี่ถ้าถ้ามีคนมาแบ่งแบ่งซื้อเนี่ยขายไหมอ่ะ หรืออยากยกอย่างเดียว
ใจอยากยกครับ
พี่เขาอยากจะยกนะทุกท่านนะ เก้าตัวเจ็ดหมื่นห้าราคาให้ต่อเอาพี่ขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ